กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max Thai นะคะ วันนี้มีมาแนะนำลูกค้าอีกหนึ่งคันเป็นรถไฟฟ้า BYD นะคะ ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยางตัวไหนค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นยางที่ทางร้านของเราแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นยางคอนนะคะ ลูกค้ารุ่น MC เจ็ด นะคะ ไซส์ สองสองห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ทางร้านของเรานะคะ มีบริการหลังการขายให้ลูกค้านะคะ สลับยางถ่วงล้อฟรีทุก หนึ่งหมื่น โลนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง สี่ห้าเก้า สี่หกสองหก หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะแวะมาที่ร้านของเราเลยนะคะ ร้านของเรานะคะ ลูกค้าตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลก่อนถึงวงเวียนพระรามห้านะคะ เดี๋ยวทางร้านจะแปะแผนที่ไว้ให้ลูกค้าที่ท้ายคลิปนะคะ ลายยางนะคะ ลูกค้าเป็นสีรองใหญ่นะคะ ช่วยในการรีดน้ำได้ดีเลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง สี่ห้าเก้า สี่หกสองหก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ BYD ที่เข้ามาเปลี่ยนยางกับทางร้านนะคะ ทางร้านของเราแนะนำลูกค้าเป็นยางคอนรุ่น MC เจ็ด นะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์สอง สี่ห้าเก้า สี่หกสองหก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max Thai สวัสดีค่ะ